YKJ Medical Clinic by Theerathornclinic สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะ วันนี้นะคะ พามาดูเคสแก้จมูกโอเพ่นนะคะ หลังหูบวกซี่โครงสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากเสริมจมูกอยากแก้จมูกก็มาดูเคสนี้เป็นตัวอย่างได้นะคะ นี่ 14 วันเท่านั้นทรงสวยมากๆเลย เคสนี้นะคะเป็นการแก้จมูกโอเพ่นนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวแอดมินให้ดูอีกข้างนึงค่ะ หมุนให้พี่ดูนิดนึงนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะ เคสนี้สวยมากจริงๆ ความบวมช้ำก็น้อยมากเนาะ นี่นะคะ แอดมินให้ดูด้านข้างนะคะ นี่ สวยมากๆเลย เดี๋ยวมาคุยกับน้องกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ 14 วันแล้ว
รู้สึกว่าโอเคมากค่ะความบวมยังมีอยู่บ้างแต่ความช้ำหนูตั้งแต่แรกไม่มีเลยแบบไม่มีจนหนูงงว่ามันไม่ช้ำเลยค่ะแต่ว่าความบวมก็มีอยู่บ้างค่ะ
นี่นะคะ แล้วทรงที่ได้เป็นยังไงบ้างคะ
ชอบมากค่ะรู้สึกว่ามันรับกับหน้าแล้วเหมือนเวลาแบบเหมือนมองตรงมองข้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็มั่นใจมากขึ้นเหมือนมันรู้สึกว่าแบบเออมันรับกับหน้าเรานะแบบมันดูยาวขึ้นมันดูแบบสมส่วนค่ะ
เนาะ
ใช่
แล้วก่อนหน้านี้มีปัญหาอะไรบ้างคะ เล่าให้พี่แอดมินฟังนิดนึง
ก่อนหน้านี้มีปัญหาคือซิลิโคนหนูมันเอียงไปทางด้านซ้ายค่ะแล้วก็มันลอยแล้วก็หนูรู้สึกว่าปลายมันใหญ่มันก็เลยทำให้จมูกหนูยังดูสั้นยังแบบ ไม่ได้โด่งรับกับหน้าขนาดนั้นค่ะ
เนาะจากที่ดูภาพนะคะ เดี๋ยวแอดมินให้ดูนะคะ เอียงจริงๆ
ใช่ค่ะเอียงแบบชัดมากๆค่ะ
เอียงไปทางขวามือของแอดมินนะคะ ฝั่งนี้นะคะ ขวามือแอดมินนะคะ อันนี้เคยทำมาแล้วกี่ครั้งนะคะ
เคยทำมาแล้วครั้งเดียวค่ะอันนี้เป็นการแก้ค่ะ
ครั้งเดียว น้องเคยทำมาแล้วแบบ1ครั้งนะคะ กี่ปีคะ
ปีเดียวค่ะ
ปีเดียวนะคะ แล้วก็มันเอียงแบบเห็นได้ชัดเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะ คุณหมอกันก็มาปรับโครงสร้างให้ใหม่นะคะ ด้วยการทำจมูกโอเพ่นแบบ หลังหูนะคะ แล้วก็บวกซี่โครงด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่ แล้วการดูแลตัวเองยากไหมคะ
3 วันแรกยากหน่อยค่ะเพราะว่ามันจะมีสำลีอุดในจมูกแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะก็หายใจทางปากได้แต่ว่าหลังจากนั้นก็คือหนูไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะแบบรู้สึกว่ามันก็ดูแลตัวเองง่ายก็กินยาตามที่หมอแนะนำแล้วก็
ใช่
กินพวกน้ำมะพร้าวน้ำฟักทองอะไรอย่างเงี้ยจะได้ช่วยยุบบวมค่ะแล้วก็เรื่องการดูแลตัวเองอย่างอื่นก็ไม่ได้ยากอะไรค่ะอย่างสระผมก็ไปสระที่ร้านค่ะ
นี่นะคะ แล้วแผลหลังหูตัวเองได้เห็นบ้างไหม
ก็เห็นอยู่ค่ะก็แผลสวยค่ะรู้สึกว่าไม่ได้ดูแบบเอ้ยแบบเราทำหลังหูมานะเพราะว่าแผลมันเย็บสวยมากมันดูแบบ
ใช่
เอ้ยโอเคค่ะ
นี่นะคะ เดี๋ยวพี่ขอดูนิดนึงได้ไหมคะ
ใช่
อันนี้ก็คือใส่หูฟังได้ปกตินะคะ หูไม่ผิดรูปนะคะ เคสนี้นะคะ แก้จมูกแบบโอเพ่นหลังหู โอ้โห แผลสวยมากๆ พี่แอดมินมองไม่เห็นเลยนะคะ แผลสวยจริงๆ ก็คือแบบใส่หูฟังได้ปกติเนาะ แบบว่าไม่ผิดรูปอะไรเลย
ใช่ค่ะ
ก็คือหูเป็นปกติเลยนะคะ ไม่ต้องแบบกังวลเลยเนาะ นี่นะคะ ทรงสวยมากๆ แล้วรู้จักคลินิกได้ยังไงคะ รู้จักคุณหมอได้ยังไงคะ
รู้จักผ่านพวกแบบสื่อโซเชียลค่ะแล้วก็เริ่มจากที่คุณแม่เป็นคนหาข้อมูลก่อนแล้วแม่ก็บอกว่าเออเนี่ยหมอกันแบบทำออกมาดีนะแล้วเหมือนหนู search หาข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยเรื่องงานแก้ก็ต้องให้หมอกันค่ะ
นี
ใช่ค่ะ
่เรื่องการแก้จมูกเสริมจมูกก็ต้องยกให้หมอกันเลยเนาะ เก่งจริงๆนะคะ นี่เดี๋ยวแอดมินให้ดูด้านข้างนะคะ ทรงสวยคือสวยได้ทุกมุมเลยเนาะ
ใช่ค่ะมั่นใจมากขึ้นค่ะ
คือรับกั บคางแล้วก็หน้าผากนะคะ นี่ทรงสวยมากจริงๆนะคะ ความบวมช้ำก็น้อยเนาะ น้อยไหมคะ
น้อยมากหนูไม่มีช้ำจนหนูงงมากทั้งที่ตัวหนูเองค่ะเหมือนเวลาไปดีพวกดีวิตามินหรือว่าไปเจาะเลือดอะไรเงี้ยคือหนูช้ำแล้วช้ำนานมากแต่
ค่ะ
มันน่าแปลกใจมากที่หน้าหนูไม่ช้ำเลยไม่ช้ำจนหนูแบบไม่ช้ำจริงเหรอถอดเปลือกมาก็ไม่ช้ำ
เพราะอันนี้เป็นการผ่าแบบผ่าตัดใหญ่เนาะ มันก็น่าจะช้ำแบบเยอะ
ใช่ค่ะไป
แต่เนี้ยไม่ช้ำเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าหนูไปแบบเหมือนหาข้อมูลว่าแบบเออ open เป็นไงมันก็เออก็เห็นว่ามีคนทำแล้วช้ำแต่แบบหนูไม่ช้ำเลยจนหนูก็เลยแบบ งงค่ะเพราะมันเป็นแบบผ่าตัดแบบ open บวกกับหนูเป็นคนช้ำง่ายแต่แบบไม่ช้ำเลย ค่ะ
ฝีมือคุณหมอกันเป็นยังไงบ้างคะเล่านิดนึง
ดีมากค่ะหนูรู้สึกว่าประทับใจตั้งแต่ตอน consult เลยค่ะเหมือน หมอรู้ว่าแบบปัญหาหนูมีตรงไหนบ้างแล้วก็อธิบายเข้าใจแบบหนูสามารถเข้าใจได้ว่าเออตรงจุดนี้หนูต้องแก้นะแล้วก็มันสมเหตุสมผลที่ต้องแก้แล้วก็รู้สึกว่าพอหมออธิบายแล้วรู้สึกว่าเอ้ย มันทำให้เรารู้สึกว่าเราเข้าใจในแบบพื้นฐานจมูกเรามากขึ้นค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ให้คำแนะนำดีมากค่ะ
เนาะ นี่อันนี้คุณแม่ก็พามาทำด้วยใช่ไหมคะนี่นะคะ
ใช่ค่ะ
ช่วยกันเลือกแล้วก็ช่วยกันแบบ
ใช่ค่ะ
เช็คดูคุณหมอเนาะว่าแบบมีประสบการณ์ไหมแล้วก็ เก่งไหมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าหนูอยากแก้แล้วแบบแก้ให้มันจบเลยหนูไม่อยากมานั่งเสียเวลาแก้แล้วก็อะไรอีกแล้วก็เลยเลือกคุณหมอกันค่ะ
ใช่ แล้วนี่ทำไมตัวเองถึงเลือกแบบทำเป็นแบบโอเพ่นแบบโอเพ่นไปเลยทั้งที่ตัวเองก็ทำ
เพราะหนู
close มาแล้ว
คือก่อนหน้านี้โค้ชหนูรู้สึกว่าทรงมันยังไม่ได้แบบความโด่งหรือว่าความแบบธรรมชาติขนาดนั้นนะคะแล้วหนูรู้สึกว่า มันดูออกว่าเราทำมาแบบใส่ซิลิโคนนะเห็นซิลิโคนชัดแต่หนูรู้สึกว่าถ้าการแก้แบบ open มันทำให้เราแบบเหมือนแก้พื้นฐานจมูกเราจริงๆที่แบบมันมีปัญหาจริงๆนะคะเหมือนอย่างหนูคุณหมอก็บอกว่าเออมีจมูกแบบคดเอียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันเป็นอะไรที่ถึงแม้เราจะแบบใส่ซิลิโคนเข้าไปใหม่แล้วแต่หนูรู้สึกว่ามันก็มีโอกาสเอียงมาเอียงแบบได้อีกครั้งนะใช่หนูก็เลยรู้สึกว่าแบบโอเคแก้แบบ
เหมือนเดิมใช่ไหม
open ไปเลยจะได้แก้ปัญหาแล้วก็จมูกนี้จะได้แบบทีเดียวจบเลยค่ะ
นี่นะคะ แล้วก็จบจริงๆนะคะ สวยมากๆสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะ
ใช่
เคสนี้นะคะเป็นการแก้จมูกโอเพ่นนะคะ หลังหูบวกซี่โครงนะคะ ทรงสวยมากๆเลยน้องเคยทำแบบ close มา1ครั้งนะคะ1ปีนะคะ ตัดสินใจมาแก้จมูกกับคุณหมอกันก็ได้ทรงประมาณนี้เลย ทรงสวยมากๆ บวมช้ำน้อยจริงๆนะคะ เคสนี้ 14 วันเท่านั้นนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากเสริมจมูกอยากแก้จมูกก็ทัก inbox สอบถามแอดมินได้นะคะ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นมากมายเลย ทั้งแถม Sculptra หรือว่าแถม Radiesse สามารถเลือกได้นะคะ นี่ทรงสวยมากจริงๆนะคะ เดี๋ยวให้น้องฝากทิ้งท้ายนิดนึงสำหรับคนที่แบบสนใจอยากเสริมจมูกใหม่หรือว่าอยากแก้จมูกค่ะทำไมต้องเลือกคุณหมอกันคะ
โอเคค่ะ สำหรับใครที่นะคะอยากทำจมูกใหม่หรือว่าอยากแก้หรือว่าคนที่ไม่มีประสบการณ์อยากทำจมูกเลยหนูแนะนำคุณหมอกันนะคะเพราะว่าจากที่หนูศึกษาหาข้อมูลมาหมดแล้วยังไงมันก็ต้องจบที่หมอกันแล้วหนูรู้สึกว่าแบบ ประทับใจตั้งแต่มา consult แล้วหนูรู้สึกว่าแบบเอาจริงๆตัวหนูเองก็ศึกษาดูมาหลายที่แต่สุดท้ายหนูก็ คุณหมอกันค่ะคุณหมอกันเท่านั้นถ้าอยากสวยครบจบปังก็หนูแนะนำที่ YKJ Medical Clinic นะคะที่คุณหมอกันค่ะ
นี่นะคะ นี่ก็ขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่อนุญาตให้ไลฟ์สดนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ